สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้ผมได้เกี่ยวข้าวได้เอาข้าวมาถึงที่บ้านผมแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็กำลังจะตากข้าวนะครับกำลังขยายเขี่ยข้าวออกให้มันบางๆข้าวมันจะได้แห้งนะครับ ก็ได้เกี่ยวมาเสร็จสิ้นแล้วเหลือสองที่นะครับ เหลือสองที่ที่ยังอันนั้นนะแต่อันนั้นคือว่าให้หลานทำนะ ตรงนั้นนะแต่ว่าเขาจะตากแล้วเขาก็จะส่งมา ทีเดียวเลยนะครับ ตรงนี้ผมเป็นผู้ทำด้วยส่วนตัวผมเองไม่มีใครช่วยแล้ว ผม ก็ทำด้วยฝีมือผมเองนะครับ ตรงนี้คือนาตรงนี้ตรงที่เกี่ยวเมื่อเช้านะครับ ก็ วันนี้ผมถ่าย ได้สองคลิปนะครับ วันนี้ผมถ่ายได้สองคลิป ช่วงที่ รถเกี่ยวข้าวที่นา แล้วก็รถที่เขามาเทข้าวเนี่ย ข้าวที่ผมกำลังตากเนี่ยคือ ข้าวเขามาส่งให้แล้ว รถเขาเกี่ยวเสร็จเขาก็จะมาส่งถึงบ้าน ว่าจะลงตรงไหนเขาก็จะมาส่งตรงนั้นนะครับ คือตอนนี้ผมก็กำลังจะเขี่ย ข้าวให้มันบางๆเพราะก็ข้าวมันก็จะได้แห้งนะครับ นี่นะครับ ยังเขี่ยไม่เสร็จเลยนะครับ